ครับทุกคนวันนี้ก็มาที่ที่แห่งหนึ่ง แต่เราไม่ไม่ได้บอกว่าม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 าที่ไหนนะครับวันนี้
นี่เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูได้ มีวันนี้มีพี่
ออกมากินข้าวแรงนะครับออกมากินข้าวแรง
มีพี่โตโต้จากปตท
เนี่ย ตอนนี้อยู่อยู่กับใครยังไม่บอกนะครับ
มา
อยู่ในกระเป๋าสี
อยู่กับพี่บิ๊ก นี่ครับ นี่
สวัสดีครับ
นี่ครับอยู่กับพี่บิ๊กครับวันนี้ครับอยู่กับพี่บิ๊ก
<laughs> สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่โตโต้เข้าสู่ครัวโซกราว
ครับ
กระท่อมปลายนาของบิ๊กสุรินทร์ครับ
ครับนี่ขอบคุณพี่บิ๊กครับวันนี้
ได้มาเบิกฤกษ์ครับ
นี่เบิกเลิกเลยครับ
วันนี้
ได้มาเห็นแบบ บรรยากาศดีๆ แล้วก็ได้มา นั่งใต้ ต้นไม้ต้นนี้ ซึ่งเขาบอกว่าใต้ต้นต้นไม้ต้นนี้เนี่ยเพิ่งให้โชคไป
ให้โชคให้ลาภ
อ่างวดที่แล้วนะครับนี่นะครับ วันนี้มานะครับคือ อ่าคุณบิ๊กบิ๊กเหมือนกันบิ๊กสุรินทร์เหมือนสุรินทร์นิวนะครับ
บิ๊กกับบิ๊กเป็นเพื่อนกัน
อ่าแต่ว่า
นี่อันนี้
บิ๊ก
เอ่อ
บิ๊กสุรินิว
บิ๊กสุรินทร์นิว ส่วนบิ๊กสุรินทร์ธรรมดาครับ อันนี้เขานิวเขาเป็นนักข่าว
ครับ โอ
อันนี้ก็ขายชอบขายข่าวขายข่าวให้เพื่อนครับ
้ โอ
ก็เออขายคน้นี้แหละ
เป็นคน ชอบเป็นคนชอบขายเพื่อน
คนบ้าอะไรออกข่าวบ่อยที่หมายเลย
ก็มาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับนะครับวันนี้มานั่งกินข้าวแรงด้วยกันนะครับข้าวแรง
เดี๋ยววันหน้าพาพี่โตโต้มาเก็บบรรยากาศ วันนี้มาค่ำแล้วมันไม่ค่อยได้เห็นบริบท
ใช่เลย ครับ
เอ่อความความธรรมชาติของที่นี่
ครับ
จริงๆถ้ามาแต่หัววันหน่อยจะได้เห็นบรรยากาศ
ครับ อืม
อีกหลากหลายเลยครับ
ความจริง <coughs> ผมเตรียมแหมาด้วยนะ
นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยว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 มากันครับ เดี๋ยวโอกาสหน้ามากันใหม่
อืม อืมครับ
วันนี้ก็ถือว่าได้มา survey ก่อน
อ่าครับ
มา survey ก่อน
ขอบคุณพี่บิ๊กสุรินทร์พี่บิ๊กสุรินทร์นิวนะครับที่เอ่อพามานะครับกับบรรยากาศดีๆแล้วก็ เอ่อพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์นะครับอ่า อี พี ต่อไปเนี่ยอาจจะนำเสนอ หลากหลายเรื่องราวนะครับที่พาทุกคนมาชมมาเที่ยวนะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับขอบคุณพี่บิ๊กนะครับทั้งสองบิ๊กนะครับนี่
ครับ เป็นการเที่ยวแบบเชิงท้องถิ่นท้องถิ่น
นี
เที่ยวท้อง่ถิ่นเราไม่ต้องไปไหนไกลครับ
ครับ
บ้านเราก็มีที่เที่ยวเยอะ ถ้าใครชอบบรรยากาศแบบบ้านๆอะไรเงี้ย
อ่า ครับ
ก็ที่นี่ก็น่าจะเหมาะพอควร
ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับนี่
เอามาทักทาย